สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็วันนี้อยู่ที่อู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ คันนี้นะครับทำงานเป็นของลูกค้าทางประโคนชัยนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปีห้าห้าห้าปีห้าหกนะครับ พูดพูดผิดนะครับ บรรยากาศก็อยู่ทางอู่นะครับ วันนี้นะครับ บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทุกนาเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์นะครับ ผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ คันนี้นะครับทำเป็นรถเดิมๆนะครับ ผมทำเป็นรถเดิมๆนะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ต่อไปจะไม่ได้ทำเป็นโฆษณาเลยนะครับ ก็จะเพราะว่ารายได้รู้สึกว่าจะไม่มีไม่มีเลยมา สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ ก็จะไม่ทำแล้วนะครับสำหรับโฆษณานะครับ ก็ทำเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เคยทำนะครับ ท่านใดที่มองหารถใช้นะครับ โทรศัพท์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผมช่วงนี้ก็เงียบๆนิดนึงนะครับ ปัญหาติดโควิดนะครับ ก็ขายรถก็พอได้นะครับผม นะครับ สำหรับคันนี้ก็ทำเป็นสีควันบุหรี่นะครับ ที หนึ่ง เอฟ เก้า นะครับ ก็จะไม่ทำเป็นโฆษณานะครับ ก็จะทำเป็นคลิปปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่า มัน สี่ห้า เดือนมาไม่มีค่าทำโฆษณาก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ผมยืนอยู่ สิบห้า บาท สิบหก บาทบ้างนะครับ ไม่ขึ้นไปมาไหน ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ ก็จะทำ ปกติอย่างที่เคยทำนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับ ก็เป็นงานคืบหน้านะครับของทางลูกค้าทาง ประโคนชัยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับนะครับ รถแท็กซี่พวกนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับได้ไม่เยอะนะครับหกหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับท่านใดที่เงินไม่พอก็สามารถจัดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นะครับ ท่านใดมีเงินอยู่แสนหนึ่งแสนแสนสองประมาณนี้เงินไม่พออยากจัดไฟแนนซ์ได้โทรหาเลยนะครับมีไฟแนนซ์รองรับให้เลย นะครับเดือนละสองพันนะครับ ก็ไฟแนนซ์เอกชนนะครับก็ดอกจะหนักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ มาขัด ชิ้นส่วนเป็นบางอย่างนะครับช่วยช่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกัน ใน อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ